สวัสดีครับ สบายสบายสไตล์อีสาน มื้อนี้เราจะมาลองต้มฟ้าทะลายโจรนะครับผม เราจะมาต้มฟ้าทะลายโจรกินลองเบิ่ง ว่ามันจะเป็นจั่งใด รสชาติมันน่ะ จะขมได้ที่ซ้ำใด มื้อนี้ผมมีฟ้าทะลายโจรมาบ่กล้าเอามาถึงกำกับ กาไล่หนึ่งตัว ก่อไฟแล้วครับ ใส่ฟ้าทะลายโจรนะครับผม ครับ เดี๋ยวลงไปในกา ปิดฝา นะครับ ควนนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกให้ต้มน้ำเดือดๆ ลองเบิ่งจัก 15 นาทีเด้อครับ ในตอนที่เรารอเดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำบักนาวมาลองเบิ่งมากันไว้เด้อครับ ว่าสิเป็นจั่งใด ครับผมช่วงรออยู่นี่ก็ มันเดือด ก่อนนะครับ ต้มเดือดได้ที่แล้ว15 นาที15-16 นาทีพุ่นน่ะมันเดือด สุดยอด หัวปวดเลย ครับ ก็บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเด้อครับมื้อนี้ก็สิลองเบิ่ง ครับ เบิ่งสีสันนะครับสิเป็นสีใดโอ้โห เอาจักซ้ำนี่ก่อนเนาะครับเนาะ สีงามขนาดเลย สิประมาณเป๊กใหญ่หนึ่ง นี่คือน้ำบักนาวนะครับน้ำบักนาวเตรียมไว้ จะเปิดเบิ่งในคลิปมันแล้วครับ เพิ่นว่าเตรียมน้ำบักนาวไว้ถ้าลองคอ ก็เลยสิลองเฮ็ดลองเบิ่งนะครับว่ามันสิเป็นจั่งใด มันก็สิบ่กินง่ายอยู่บ่สิพอพี่น้องมาลองกินเบิ่ง ขอปล่อยทิ้งไว้สัก แป๊บหนึ่งนะครับมันร้อนโพดมันสิลวกคอ ให้มันออกอุ่นๆก่อนพุ่นน่ะอาย มันร้อนเลยครับ กินบ่ทันก็ได้ผมก็เสียวคือกัน รอสักพักหนึ่งครับ ได้เด้อพี่น้องเอ้ยว่าที่นี่เพราะอุ่นๆนะครับจะกินร้อนแล้วก็อย่ากินเย็น ถ้ากินเย็นมันสิขมคัก นะครับเพราะอุ่นๆเลย มันสิเป็น แบบใดทดลองกินเด้อครับเด้อ เพิ่นคือว่ามันแก่นั่นแก่นี่แต่ว่าผู้บ่เป็นหยังผมบ่แนะนำให้กินเด้อ อันนี้ผมลองเบิ่งซื่อๆครับเพราะพี่น้องกินลองเบิ่งเพิ่นคือว่ามันกินยากแท้ นะครับ จิบแรกครับกับว่าทั่วเราหรอกครับ อันนี้จะขมเฟื่อนๆเรานะมันจะขมหึ่นๆคนละรสชาติเลยพี่น้องดึกแค่เดียวเลย ต้ม15 นาทีกับบ่ขมบันไดเด้อพี่น้องบ่ขมคือกินใบสดๆครับ ก็ได้การอยู่ แต่สันผู้บ่มักขมนี่ก็สิขม ก็นี่คือน้ำบักนาวเนาะครับเฮาสิตามที่เพิ่นบอกลองเบิ่งว่ามันสิตัดขมได้อีหลีบ่ ความขมหายไปประมาณ 70% พี่น้อง จากที่ขมหลายๆเนี่ยเขากินน้ำบักนาวลงนี่หายประมาณ 70% ครับ แต่ว่าก็สิเหลือมีอยู่ในคออยู่ แต่ว่าก็สิบ่คือจั่งเขากินลงไปแล้วก็บ่ได้กินน้ำบักนาวนะ ได้การอยู่ครับ กะท่านไผ ชอบคลิปนี้ก็ซอยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกับซับกระดิ่งครับ สวัสดีครับ น้ำเย็นตามตูด
คันไผมักคลิปนี้